สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้พามาเที่ยวเกาะเสม็ดนะคะ นี่ค่ะข้างหลังเห็นไหมเอ่ยนู่น ทะเล นะคะ น้ำลงค่ะน้ำยังไม่ขึ้นมากถ้าขึ้นมากจะสวยกว่านี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวพี่แมวก็จะพาไปดูรอบๆเกาะนะคะ แล้วก็ที่พักที่เราอยู่นะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหาดส่วนตัวนะคะ เป็นหาดของโรงแรมนะคะ คือว่าออกจากโรงแรมก็ลงมาชายหาดเลยนะ ดูค่ะ ทางนู้นนะ พี่แมวสามารถที่จะไปด้านนู้นได้เห็นไหมคะ ทางนู้นเราจะอ้อมไปทางนู้นจะเป็นอีกหาดหนึ่งนะคะ หาดทรายแก้วสวยมากด้วย เดี๋ยวเราจะไปพรุ่งนี้กันค่ะ เดี๋ยววันนี้ขอพักผ่อนก่อนเพราะว่าเพิ่งจะมาถึงกันนะคะ ค่ะ สายลมแสงแดดแล้วก็น้ำทะเลสวยๆค่ะ
ตอนนี้เราก็เดินทางนะคะ ลงเรือกันแล้วนะคะ เพื่อที่จะข้ามไปเกาะเสม็ดค่ะนะคะ เดี๋ยวพอไปถึงเราจะไปด่านหน้าบ้านเนาะซึ่งก็จะมีสัญลักษณ์ของที่นั่นนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
Yeah, he only went on a little one.
อืม
That's down the map. He only went on a little one. No, couldn't do a private one. Cost him 250 baht. No, I've seen it. It's here before. Not like an old one.
เรือก็เริ่มออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปเกาะเสม็ดกันค่ะ มาติดตามนะคะ บรรยากาศบนเรือ ทุกคนต้องสวมเสื้อชูชีพด้วยนะคะ
500 cc.
พวกเราลงเรือนะคะสปีดโบ๊ทลำใหญ่กันนะคะ ซึ่งเป็นสปีดโบ๊ทออกความเร็วเหมือนกันกับลำเล็กนะคะ ค่ะ <coughs> ค่ะตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าไปแล้วค่ะให้เด็กๆถ่ายภาพเอาไว้เป็นที่ระลึกกันค่ะ เดี๋ยวไปติดตามกันต่อนะคะ ค่ะมาถึงก็ ที่ท่าด่านหน้าบ้านเนาะ เขาเรียกด่านหน้าบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้คงจะเรียกถูกแหละค่ะนะคะด่านข้างหน้าซึ่งจะมีสัญลักษณ์ของ นางผีเสื้อสมุทรเราก็ขอไปเช็คอินถ่ายรูปกันหน่อยนะคะ มาค่ะตามมาเลยค่ะ
เรากำลังจะเดินลงไปทะเลกันนะคะ นี่คือโรงแรมที่เราพักอยู่นะคะ
เรามากันแต่เช้าห้องยังไม่พร้อมเราก็เลยลงไปทะเลกันก่อนค่ะไปดูบรรยากาศทะเลกันค่ะ
อุ้ย The breakfast first day in เกาะเสม็ด ยุคเมา
พวกเรามานั่งริมทะเลแล้วนะคะก็หาอาหารเช้าทานกันเลยค่ะนะคะสั่งอาหารที่ร้านที่อยู่ริมทะเลค่ะ
เด็กๆไปกันแล้วเล่นน้ำแล้วขึ้นประทานอะไรแล้วค่ะนะคะ ค่ะเรามาด้วยกัน What is it? Massage? No, no archair. ฮะ We should here them tell our hotel to massage อย่างเงี้ย เนี่ย
Them white ones, they're ours, aren't they?
No, the blue one from that hotel.
Well, where's ours?
No, here, just here.
There.
กำลังคุยกับลูกสาวของสามีนะคะว่าตรงไหนเตียงเราตรงไหนไม่ใช่เราต้องเช่าเขาค่ะไม่มีเตียงค่ะ
นี่จะเป็นโรงแรมนะคะ ที่เขามีเตียงให้นั่งให้นอนฟรีนะ แต่เราไม่ได้มาโรงแรมนี้เราก็มาเช่าได้นะคะ50 บาทค่ะ เช่านอนเล่น เพราะโรงแรมของเรามีแต่สระว่ายน้ำ <laughs> อยู่ติดหาดแต่มีสระว่ายน้ำนะคะ หน้าหาดนี่ไม่ได้เป็นของโรงแรมที่พี่แมวพักเนาะ เป็นหน้าหาดของโรงแรมอื่น แล้วเขาก็จะมีเตียงให้นอนดูน้ำทะเลให้ลงไปเล่นน้ำ แต่เราอยู่โรงแรมอื่นเราก็สามารถมาเช่านั่งได้นะคะ ที่พี่แมวเช่าอยู่เนี่ย50 บาท นี่นะคะ เตียงยาวเลย ข้างบนข้างหลังนู้นนะ ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ สั่งอาหารทานได้จ้า ถึงเราจะอยู่ที่โรงแรมอื่นเราก็มาสั่งอาหารกลางวันทานที่นี่ได้นะคะ
ค่ะระหว่างที่เรารอห้องเราก็จะไปเดินสำรวจตามชายหาดนะคะ ว่ามีร้านอะไรบ้าง สามารถถ่ายรูปหรือว่าช้อปปิ้งอะไรได้บ้างที่
It look nice at night time, this.
รอบๆ หาดที่เราอยู่นะคะ หรือว่า ที่เราอยู่นี่เราอยู่
If it's all lit up.
Ao Phai นะคะ และหาดถัดไปก็เป็นหาดทรายแก้วนะคะค่ะเดี๋ยวไปติดตามค่ะว่ารอบๆนี้มีอะไรให้ชมบ้างนะคะ เราก็เดินสำรวจกันนะคะ ว่ามีร้านอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไป ทั่วๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมก็ติดตามนะคะเขาจะมีร้านขายของด้วยนะคะ เหมือนกับ อะไรอะ มินิมาร์ทอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีผับ มีบาร์ มีร้านอาหาร แล้วก็มีร้านมอเตอร์ไซค์ให้เช่านะคะ แล้วก็จะมีอะไรอะ มีป้ายรถเมล์สำหรับรถสองแถวนะ ใครจะออกไปอ่าวอื่นหรือไปข้างนอกเนี่ยก็มีให้บริการนะคะ มาติดตามกันต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปกันเลยนะคะว่า นี่ค่ะ เราจะเดินไปตามทาง อันนี้อยู่ข้างบนไหล่ถนนนะคะ ลงไปข้างล่างนั่นจะเป็นชายหาด ก็จะมีช็อป มีร้านขายของตามรายทางนะคะ เนี่ยค่ะ บางคนก็เช่ามอเตอร์ไซค์ก็มีมอเตอร์ไซค์นะคะ เห็นรถ สองแถวคันสีเขียวๆไหมคะ นั่นแหละค่ะ ป้ายรถเมล์นะคะ ใครจะออกไปข้างนอกก็มาใช้บริการได้ที่นี่นะคะ ก็บอกเขาแล้วกันว่าจะไปที่ไหนอ่าวไหน เดี๋ยวเขาก็จะพาไปนะคะ ก็ราคาก็แล้วแต่ระยะทางแล้วก็กี่คนก็ต่อรองกันได้นะคะ ค่ะ สะดวกสบายค่ะ เพราะว่ามีรถสองแถวอยู่ใกล้ๆเราก็สามารถออกไปที่อื่นได้ นี่เป็นอัตราค่าโดยสารนะคะ นี่ค่ะ อยู่ตรงป้ายรถเมล์บอกเลย
All private, 450
มีอ่าวที่ไหนที่จะไปก็ตามนี้เลยค่ะนะคะ
Per person.
ก็จะมีเวลาบอกด้วยไปค่ะ เราไปดูกันต่อว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นกลางคืนนี้จะสวยมากเลยค่ะร้านนี้นะ ประดับไฟนั่งกินอาหารดื่มเหล้าดื่มเบียร์กันค่ะนะคะ อ้าวเดินกันไปต่อเลยค่ะนะคะ ว่าจะมีอะไรดูกันบ้าง ไปค่ะ เนี่ยถนนที่จะเดินไปหาดทรายแก้วนะคะ เดินทะลุถึงกันได้ Ao Phai แล้วก็หาดทรายแก้วนะคะ สามารถเดินทะลุกันได้เลย <coughs> เราไม่ไปเที่ยวทั้งสองอ่าวเอ้ย ทั้งสองหาดได้เลยค่ะ เดินไม่ไกลค่ะ พวกพี่แมวเดินกันไปนะคะ บางคนก็เช่ารถมอเตอร์ไซค์ค่ะนะ แล้วแต่เราชอบเดินเนาะเราก็เดินสำรวจค่ะ ไปกันต่อค่ะ นี่รถสองแถวผ่านมาแล้วค่ะ อันนี้โบกไปได้เลยจะไปไหนนะคะ ไปค่ะ ไปดูว่าข้างๆเขามีอะไรกันบ้าง อันนี้จะเป็นช่วงไหล่เขานะคะ ถนนเนี่ยนะคะ ค่ะ ไปกันค่ะ ขอแวะถ่ายรูปสักแป๊บหนึ่งนะคะ แหมวิวสวยก็อดใจไม่ได้เนาะ กดชัตเตอร์รัวๆไปเลยค่ะนะคะ เอามาให้ดูแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ อากาศเริ่มดีนะคะ มีแดดออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อค่ะ หลังจากเราสำรวจรอบเกาะแล้วนะคะ ว่าที่ไหนไปอย่างไรมีร้านอะไรบ้าง เราก็จะเดินกลับเข้าโรงแรมแล้วค่ะ จะไปเช็คอินนะคะ เพราะฝากกระเป๋าเขาเอาไว้ ออกมาเที่ยวทั้งวันแล้วค่ะ ได้เวลากลับไปดูห้องว่าเราได้ห้องเบอร์อะไรกันชั้นไหนนะคะ เดี๋ยวไปติดตามนะคะ ในโรงแรมพี่แมวอาจจะไม่ได้ถ่ายไว้เยอะเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะคะ ก็เป็นบางส่วนเท่านั้นค่ะ
เราพามาดูห้องพักกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ภายในห้องนะคะ จะมีหน้าต่างด้านข้าง ก็จะเป็นวิวของ ที่โรงแรมนี้นะ ก็จะทำสไตล์แบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเบื้อง ลายหินอ่อนสวย เตียงทวินแต่เราเอามาติดกันเนาะ สำรวจค่ะ ความจริงเป็นเตียงทวินนะคะ สองที่เราเลื่อนมาติดกันนะ ห้องราคาก็โอเคนะคะ มีอะไรให้บ้าง What is it? นี่
Water, coffee,
นะคะ
cup of tea.
ก็ standard ทั่วไปเนาะ ท่าน จะเห็นว่าข้างนอกจะไม่มี no wardrobe outside นะ อ่ะ go inside นี่ toilet จะมีอยู่ในนี้นะคะ นี่จะเป็นห้องน้ำ เห็นไหมคะ อันนี้กระจกส่องหน้า แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า แล้วก็จะมีเซฟให้นะคะ มีถุงผ้าร่มนะคะลิ้นชัก อันนี้ก็เป็นตู้ใส่เสื้อผ้ายาว ข้างบนก็มีเก็บของได้นะคะ คือกับแบบกระทัดรัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ตากผ้านะคะ อ่างล้างหน้าค่ะ ก็มีชั้นนี้เห็นไหม แล้วก็มีเนี่ยค่ะ ก็ทำแยกสัดส่วนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องลายหินอ่อน มีโทรศัพท์ มีกระดาษทิชชู่ให้ ถัดมาก็จะเป็น shower room นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะอ้าว แม่บ้านลืมเก็บไม้แขวนเสื้อตรงนี้ นี่ เห็นไหมคะ shower room นะคะ กระทัดรัดนะคะ กำลังดีค่ะ เหมาะมากสำหรับใครที่มาค้างคืนนะคะ อยู่กันแบบสองคนกำลังดีค่ะนะคะ นี่ อันนี้ข้างนอกก็จะมีตู้เย็นให้ นะจ๊ะ นี่จ้า เปิดก่อนไม่อธิบายมากแล้วเพราะพี่แมว พาชมหลายโรงแรมแล้วเนาะก็ standard ก็คือนี่แหละค่ะ จะมีโต๊ะกาแฟนะคะ โต๊ะสำหรับวางของ
That's the deluxe.
Sorry, mate.
แล้วก็เขาจะแต่งสวยคือเขาเล่นลายกระเบื้องตรงนี้เนาะทีวี ห้องเรามีหน้าต่างทางโน้นนะคะ
Well, at least we've got a sea view.
น่ารักน่ารักนะคะ ก็สไตล์แบบนี้นี่มุมนั้นก็เป็นซอก เรียบหรูง่ายๆนะคะไม่มีอะไรมากนะ ดีเหมือนกันค่ะถ้ามีเฟอร์นิเจอร์มากจะเกะกะรกนะคะ Where sea view
Hmm.
ก็บอก sea view วิวไกลเหลือเกินค่ะตรงนี้เห็นทะเล
Just.
เห็นไหมคะทะเล นะคะ เราก็จะมองตรงนี้เราอยู่ชั้น3กันนะ นี่ ข้างล่างเนี่ยเขาจะก็เป็นสไตล์หลังคาแบบนี้ค่ะนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ข้างล่าง นี่ก็จะเห็นไหมคะเยื้องๆนะมีสระว่ายน้ำอยู่เห็นชัดไหมเอ่ยเดี๋ยวให้ดูขอโทษนะคะ กล้องพลิกเนี่ย สีฟ้าไหนอ่ะเนี่ยสระว่ายน้ำตรงเนี้ยเนี่ยนะ นี่เห็นไหม เอาละค่ะเราไปที่อื่น อันนี้ข้างนอกห้องนะก็จะมีถังขยะให้บิน แล้วก็ smoking เห็นไหม
Mm.
มีที่เขี่ยบุหรี่ให้นี่เห็นไหมคะเอาออกมาสูบบุหรี่ข้างนอก อันนี้ห้องของลูกสาวนะคะห้องติดกันเลยนี่คล้ายๆกันแต่ว่าของเขาจะเป็นกระจกข้างนอกเห็นไหมคะเนี่ยจะมองเห็นข้างในนะ อุ้ยไฟ นี่ ของเราจะมาอยู่มุมนู้น เนี่ยเขาก็จะมีที่เขี่ยบุหรี่ให้ข้างนอกมีถังขยะให้นะคะ เนี่ยอยู่คนละมุมใครอยู่มุมนี้ก็มาสูบบุหรี่ด้านนี้มีถังขยะให้ด้านนี้เอาละค่ะ ไม่มีลิฟต์นะคะ นี่ลงบันไดไปถือไปเลยค่ะสู่เขตข้างล่าง <laughs> เราอยู่ชั้น3กันค่ะ พาชมห้องแค่นี้นะคะเดี๋ยวไปชมทะเลกันต่อจ้า
ค่ะก่อนไปดูทะเลกันอีกรอบเราก็มาชมสระว่ายน้ำภายในโรงแรมก่อนนะคะ โรงแรมของเรานี่จะอยู่ด้านในไม่ใช่ติดหาดนะคะ โรงแรมของเรานี่จะมีสระว่ายน้ำค่ะ ไปดูกันค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศในสระว่ายน้ำนะคะ เราไปทะเลมาแล้วเราก็แวะลงสระว่ายน้ำนะคะ ก็ อากาศข้างนอกมันร้อนนะคะ ก็พอลงน้ำก็เย็น <laughs> ถึงก็ต้องร้องโอ้ my god กันเลยค่ะนะคะมาติดตามกันค่ะ <laughs> สระว่ายน้ำก็ไม่ใหญ่มากก็กระทัดรัดนะคะ ส่วนมากคนเขาก็จะไปลงทะเลกันมากกว่าค่ะนะคะ ก็จะมารีแลกซ์สักนิดหน่อย แค่สระว่ายน้ำก็จะมาเล็กๆน้อยๆเนาะเล่นน้ำกันเล็กน้อยแล้วก็ไปทะเล เพราะทะเลก็น่าเล่นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าชายหาดกว้างนะคะ แล้วก็มีสองชายหาดติดต่อกันคือชายหาดที่ Ao Phai แล้วก็ หาดทรายแก้วค่ะนะคะ ซึ่งเชื่อมติดต่อกัน เราสามารถเดินแล้วก็เล่นน้ำได้ตลอดยาวตลอดเลยค่ะ ค่ะพี่แมวก็เอาบรรยากาศ <coughs> สำหรับ คลิปนี้มาให้ดูแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะว่า กลางคืนที่เกาะเสม็ดนะคะ เราจะไป ทานอาหารและเที่ยวที่ไหนกันนะคะ แล้วไปดูการละเล่นไฟนะคะ กลางน้ำของ ร้านอาหารที่เขามีโชว์กันนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันคลิปหน้าค่ะ ถ้าอย่างไรก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยละกันนะคะ ถูกใจอย่างไรก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สามีและพี่แมวด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ